ทีนี้นะครับเราจะนำเอาตัว test โมดูลต่างๆเนี่ยมาใช้งานกับการสร้างโปรแกรมเครื่องคิดเลขหรือว่า calculator อันดับแรกเนี่ยเราจะกำหนด ตัว string นะครับที่ใช้ในการ input เมื่อ user input ค่าตัวเลขมานะครับเราก็จะกำหนด scope ว่าเราจะต้องเอาตัวเลขแล้วก็เครื่องหมายบวกลบเท่านั้นครับ วิธีการก็คือเราจะสร้างตัว constant ขึ้นมาก่อนอันดับแรก constant ตัวนี้ เราจะนิยมเขียนเป็นตัวใหญ่นะครับ ผมก็จะให้ชื่อว่า ok_character เราจะกำหนด type นะครับเป็น str หรือว่า slice string แล้วก็กำหนด scope ของ string ที่จะใส่เข้ามาก็คือเป็นตัวเลข1ถึง9แล้วเราก็จะให้ใส่แค่บวกลบนะครับแล้วก็เครื่องหมาย space เว้นว่าง จากนั้นเราก็จะสร้างตัวฟังก์ชันขึ้นมา ก็กำหนดชื่อเป็นฟังก์ชัน math นะครับ แล้วเราก็จะมีค่า input ที่ใส่เข้ามาในฟังก์ชันนี้ ค่า input ก็กำหนด type เหมือนเดิมก็เป็น str นี้ครับ แล้วเราก็จะให้มันครับ return ออกเป็น i integer 32 จากนั้นเราก็จะมีเงื่อนไขนะครับภายในฟังก์ชันนี้บอกว่า ตัว input นั้นนะครับจะต้องประกอบไปด้วยตัวเลข1ถึง9บวกลบแล้วก็เครื่องหมาย space เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่ามัน ไม่ประกอบไปด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะ สร้าง error ข้อความ message ขึ้นมาหรือว่า panic เราจะใช้ตัวเครื่องหมายตกใจนะครับ เป็นการ บอกว่า not ก็คือบอกว่าถ้า not input dot char dot char นี้ก็คือตรวจนะครับ ตรวจตัวอักษรแต่ละตัวที่พิมพ์เข้ามา dot all แล้วก็ด้านในนะครับ เราจะใช้ ตัว closure นะครับ ด้านในก็จะกำหนด ตัว input ชื่อว่า character แบบนี้ เราบอกว่าถ้า ok character dot contain แล้วก็ character แบบนี้นะครับ ตัวนี้หมายความว่าถ้า character หรือว่า input ที่ ใส่เข้ามาเนี่ย มันไม่ได้ contain ตัวที่อยู่ภายใน constant ok character ก็คือ1-9บวกลบเครื่องหมาย space เราจะให้มัน panic โดยจะให้โชว์ข้อความนะครับ บอกว่า please only input number แล้วก็เครื่องหมายบวกลบ นะครับ หรือว่าตัว space อันนี้คือข้อความ error ที่เราจะให้มัน panic หรือว่าแสดงขึ้นมา ทีนี้นะครับเราจะลอง test โดยการ ตัวนี้เราจะให้มัน return เลข 5 ออกมาก่อนเพื่อที่จะทำการ test นะครับ ด้านล่างนั้นเราจะสร้างตัว module test ขึ้นมา ผมก็จะกำหนด ให้ชื่อว่า test แบบนี้ ด้านในเหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้ตัว use super ในการไปดึงเอาฟังก์ชันด้านบนมาใช้งาน แล้วก็สร้าง test ที่ 1 ขึ้นมาครับเราก็สมมติว่าเป็น test แบบนี้ ด้านในเป็นฟังก์ชัน ผมก็จะให้มันชื่อว่า test1 test1 ตัวนี้เราจะใช้ตัว assert equal เหมือนเดิมนะครับ โดยเราบอกว่าตัว test1 ตัวนี้ เราจะดึงฟังก์ชันตัว math นี้นะครับ เราจะเรียกใช้งานตัวฟังก์ชัน math นะครับ แล้วเราก็จะใส่ input ไป สมมติว่า input ที่เราใส่นะครับเป็น1บวก1 1บวก1ใส่ space ด้วยแบบนี้นะครับคอมมาแบบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะเปรียบเทียบสมมติว่าเป็นเลข 2 อันนี้คือฟังก์ชัน test 1นะครับเราก็จะใส่แบบนี้ ต่อไปนะครับฟังก์ชัน test 2ผมก็จะสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งฟังก์ชัน ให้ชื่อว่าฟังก์ชัน test 2แล้วตัว test 2เนี่ยเราเรียกใช้งานฟังก์ชัน math แล้วก็เอา 1 ไปลบกับ 2 แล้วเราก็จะเปรียบเทียบกับด้านขวาก็คือลบ1ว่ามันเท่ากันหรือไม่ ต่อไปนะครับสร้างฟังก์ชัน test อีกชื่อว่า test 3ตัวนี้เราจะเอา 1 ไปลบด้วยนะครับ ไปลบด้วยลบ1แบบนี้ แล้วก็จะเปรียบเทียบกับตัวเลข 2 ทีนี้นะครับเราก็จะลองกด run test ดู กด run module test ทั้งหมด มันก็จะขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นมาเป็น fail หมดเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราบอกก็คือตัว math เนี่ยเราใช้งาน1บวก1แต่ทีนี้เรากำหนดนะครับ เรากำหนดออกมาให้มัน return ออกมาเป็น 5 เพราะฉะนั้นมันก็จะเอา 5 ไปเทียบกับ 2 มันก็จะได้ fail นะครับ ตัว math นี้เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้แสดงข้อความ panic ก็คือหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามตัว if ที่เราสร้างขึ้นเงื่อนไขที่เราสร้างขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราลองใส่ตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวเลขแล้วก็บวกลบนะครับ แล้วเราจะให้มันแสดง panic ขึ้นมา ผมก็จะสร้างตัว test ขึ้นมา ผมจะสร้างนะครับตัวนี้ชื่อว่า test 4แล้วผมก็จะเอาตัว 10 ไปบวกด้วยอักษรข้อความ 10 แบบนี้ แล้วเราก็จะเปรียบเทียบโดยใช้ 10 นะครับแบบนี้ ลองรันดูนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัวอักษรแบบนี้ มันจะแสดงข้อความ panic หรือไม่ มันก็จะขึ้นมานะครับ ก็คือ test 4เนี่ย fail แล้วก็แสดง panic บอกว่า please only input number นะครับ หรือข้อความที่เราใส่เข้าไปนั่นเอง เพราะว่าเราได้ใส่ตัวอักษรเข้าไป tn เข้าไปนะครับ มันก็เลย panic ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้มันเป็น fail แบบนี้นะครับ เราต้องการให้มันรันผ่าน แต่ว่าแสดง panic ขึ้นมา วิธีการก็คือเราจะใช้ตัว attribute อีกตัว ที่มีชื่อว่า should panic should panic แบบนี้ เมื่อเราใส่ should panic นะครับ ลองรันอีกครั้งหนึ่ง จากเดิมนะครับ จากเดิมที่มันรันแล้ว fail ตัวนี้นะครับ มันก็สามารถรันผ่านได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังคงแสดง panic เหมือนเดิม ถัดมานะครับเราก็จะเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีกในกรณีที่ user นั้นได้ใส่นะครับ อย่างเช่นใส่เครื่องหมายบวกบวกเข้ามาก่อนตัวเลขแบบนี้นะครับ หรือว่ามีการใส่เครื่องหมายเว้นวรรคแบบนี้มาก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า user นั้นใส่ลบ 5 แบบนี้แล้วก็บวก 5 แบบนี้เราสามารถนำมันมาใช้ได้นะครับ วิธีการก็คือเราจะเพิ่มตัวเครื่องหมาย or เข้าไปเครื่องหมายหรือนะครับแบบนี้ เราก็จะบอกว่า not input ครับ not input dot char เหมือนเดิม แล้วก็ dot take เราจะ take 2 ตัวแรกครับ เราบอกว่าถ้า 2 ตัวแรกนั้นไม่ได้ประกอบไปด้วยตัวเลขนะครับ เราก็จะให้มัน panic ตัวนี้เราจะใส่ closure คำว่า character เหมือนเดิม ถ้าเกิด character ตัวนั้นนะครับ is numeric is แล้วก็ underscore numeric แบบนี้ ตัวนี้หมายความว่าถ้าเกิด 2 ตัวแรกไม่ใช่ตัวเลขนะครับ เราก็จะให้มัน panic แต่ถ้าเกิดว่าอันแรกเนี่ยเป็นเครื่องหมาย แล้วก็อันที่ 2 เป็นเลขตัวเลขนะครับ อันนี้เราสามารถใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นบวกบวกแบบนี้ใช้ไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นเว้นวรรค2ตัวแล้วก็ 5 แบบนี้ใช้ไม่ได้ครับ ทีนี้ผมก็จะลองสร้างตัวฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ในการสร้างฟังก์ชัน main ในการ test ดู test ใช้งานตัว math ครับด้านในสมมติว่าลองใส่ input ที่ตัวด้านหน้านะครับประกอบไปด้วยเครื่องหมาย 2 ตัวแบบนี้แล้ว 5 แล้วก็สมมติว่าบวก 6 ผมก็จะลองเรียก run ดูนะครับ มันก็จะ panic ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองลบตัวนี้นะครับเป็นบวก แล้วก็ตามด้วย 5 run อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะไม่มี panic ขึ้นมานะครับ สมมติว่าเป็นเว้นวรรค2ตัว แล้วก็ตามด้วยตัวเลข run ดูนะครับ มันก็ panic error ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่า เว้นวรรคหนึ่งอัน แบบนี้แล้วก็ตามด้วยตัวเลข มันก็ไม่ panic นะครับ อันนั้นคือเงื่อนไขที่เราไม่ต้องการให้ 2 ตัวแรกนั้นเป็นเครื่องหมายอื่นนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มต้นการนำเอาตัวเลขมาใช้งาน โดยเราจะสร้างตัวเวกเตอร์ขึ้นมาเก็บตัวเลขที่ user input เข้ามานะครับ เพื่อที่จะนำไป บวกลบถัดไป อันดับแรกเนี่ย เราจะกำหนดว่าสิ่งที่ user input นั้น นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะต้องไม่ประกอบไปด้วย ด้านหลังนะครับ อย่างเช่นถ้าบอกว่า5บวก6แบบนี้ ด้านหลังเนี่ยจะต้องไม่เป็นเครื่องหมายบวกลบบวกลบ หรือว่าเครื่องหมาย เว้นว่างนะครับ เราก็จะไม่เอาตัวที่มันตัวเครื่องหมายที่มันอยู่ด้านหลัง ทีนี้วิธีการก็คือบอกว่า let input นะครับ แล้วก็กำหนดตัว input นี้ ใช้งาน .trim end match ครับ หมายความว่าตัวนี้มันก็จะไปเช็ค ตัวด้านหลัง นะครับ ตัวด้านหลังจะไปเช็คตัวด้านหลัง แล้วก็ถ้าเกิด เราจะใช้ closure นะครับ บอกว่าตัว x ตัว x หรือว่าตัวด้านหลังนั้น มันประกอบไปด้วยนะครับ บวกลบหรือว่า ตัว space bar นะครับ หรือว่าเครื่องหมายเว้นว่างเนี่ย เราก็จะบอกว่า contain x แบบนี้ แล้วก็จะบอกว่านะครับ dot char dot filter แล้วเราก็จะ filter นะครับ บอกว่า ตัว x ค่าของ value ของตัว x นั้น จะต้องไม่เท่ากับ ตัวเว้นว่างแบบนี้ แล้วเราก็ใช้งาน ตัว collect ครับ แล้วก็ collect แบบในรูปแบบของ string ตัวนี้นะครับหมายความว่ามันจะ trim หรือว่าตัด ตัวที่มันเครื่องหมายที่มันอยู่ด้านหลังออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นบวกลบหรือว่าเครื่องหมาย space bar เสร็จแล้วถ้าเกิดว่า ตัวใดตัวหนึ่งนะครับใน input เนี่ย มันมีค่า value เป็นว่างเปล่า แบบนี้นะครับ มันก็จะ ไม่นำมาใช้หรือว่ามันจะฟิลเตอร์ออกไปนั่นเอง แล้วก็มันจะ collect ออกมาเป็น string ทีนี้เราก็จะมา ลอง run ค่า input นี้ดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ผมก็จะทำการนะครับเพิ่ม บอกว่าเราจะ print ตัว input ออกมา ผมจะ print line นะครับ แล้วเราก็จะ print ตัว input นั้นออกมา กด run ดู สังเกตนะครับว่าตัวนี้ก็คือ print input ออกมา ตัว input ที่บอกไปนะครับ มันก็จะไปเช็คตัว 5 บวก 6 แล้วก็บวกบวกบวกลบลบเว้นว่างเว้นว่าง ตัวนี้หมายความว่าอะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือมันไปลบ บวกลบที่มันอยู่ด้านหลังออกไปทั้งหมดนะครับ รวมถึง space bar ด้วยนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่า สมมติเราเพิ่ม space bar เข้าไปแบบนี้นะครับ ลองรันอีกครั้งหนึ่ง สังเกตว่าถ้าเกิดว่า value ตัว x นะครับ หรือว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่าง มันก็จะฟิลเตอร์ออกไปแล้วก็ collect ออกมาเป็นในรูปแบบของ string ครับ input ตอนนี้ก็คือจะได้แบบนี้ขึ้นมาทันทีนะครับ เป็น5บวก6จากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราได้ทำการฟิลเตอร์ตัวอักษรที่เราไม่ต้องการใช้งานแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ใช้งานออกไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ตัว input ออกมา ทีนี้เราจะเอา input แบบนี้นะครับ5บวก6แบบนี้มาเก็บไว้ในตัวเวกเตอร์เพื่อที่จะนำไปคำนวณถัดไปนะครับ ซึ่งเราก็จะมีวิธีการดึงตัวเลขนะครับ แต่ละตัวออกมานะครับ เราก็จะดึงอย่างเช่นเราได้ input 5บวก6มา เราจะดึง 5 เราจะดึงบวก แล้วก็จะดึง 6 ทีละตัวเอาเข้าไปเก็บในเวกเตอร์ อันดับแรกนะครับ เราก็จะสร้างตัวแปรตัวเวกเตอร์ขึ้นมา ชื่อว่า let mut result vec มีค่าเท่ากับตัวเวกเตอร์เปล่าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะกำหนดตัว string เปล่าขึ้นมา ผมก็จะกำหนดชื่อนะครับเป็น let mut เราจะกำหนดชื่อให้เป็น spoon เพื่อจะเข้าใจง่ายนะครับ ผมก็จะให้เป็น spoon แบบนี้ แล้วก็บอกว่า string double colon new ตัว string new ที่เป็นชื่อนะครับเป็น spoon แบบนี้ก็คือเพื่อให้เข้าใจง่ายว่า ตัวนี้เป็นเหมือนช้อนที่เอาไว้ตัก input แต่ละตัวนั้นเข้าไปเก็บไว้ในเวกเตอร์ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นที่เราได้ input มาเป็น5บวก6แบบนี้ เราจะใช้งาน spoon นะครับ หรือว่า string new เนี่ยในการตักตัวเลขแต่ละตัว อย่างเช่นตัก 5 ไปไว้ใน vector result ตักบวกไว้ใน vector result ตัก 6 ไว้ใน vector result แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีตัว for loop match เฉพาะนะครับในการตรวจสอบแล้วก็ดึงค่าออกมาก็จะเริ่มทำการใช้งานตัว for loop เรากำหนดเป็น for character in ครับเราบอกว่า input.char Input.char ก็คือเราจะให้มันไปตรวจตัวอักษรแต่ละตัวของใน input อย่างเช่นมี input แบบนี้ input.char ก็คือวนไปทีละตัววน 5 วนบวก 6 นะครับ วนไปทีละตัว แล้วเราก็จะใช้งาน match เราบอกว่า match character นะครับ match แรกก็คือการไปตรวจดูตัวบวกครับถ้าเกิดว่าวนไปแล้วเจอตัวบวกเนี่ย เราก็จะมาตรวจครับบอกว่า if not spoon if not spoon dot is empty ด้านในนะครับบอกว่า result vec dot put แล้วก็ตัว spoon dot clone จากนั้นนะครับ spoon dot clear ทำการเคลียร์ออก ตัวนี้นะครับเราก็จะพิมพ์ไปก่อนนะครับ พิมพ์ตัวเงื่อนไขไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีเดียวทีหลังนะครับ ตัวนี้อธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือตัว spoon หรือว่าช้อนในการตักตัว character แต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้ว่างเปล่า แสดงว่ามันมีอะไรอยู่ในช้อนนะครับ มันมีตัวเลขอยู่ในช้อน แล้วก็เราจะให้ทำการโคลนตัวเลขนั้นไปเก็บไว้ในตัวเวกเตอร์แล้วก็เคลียร์ช้อนออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเจอตัวลบแบบนี้ เราก็จะบอกว่า if spoon contain แล้วก็ถ้ามัน contain ตัวลบแบบนี้ แล้วก็ใช้งานหรือ spoon is empty แล้วบอกว่า spoon dot นะครับ put แล้วก็ character จากนั้นตัวนี้ก็จะเป็น else result vec result vec dot put ด้านในนะครับก็จะเป็น spoon dot clone clone ตัวนี้ก็คือ clone ค่า value ที่อยู่ในช้อนตักเนี่ยไปไว้ใน result vec แล้วก็ทำการ clear ช้อนนั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะ put ตัว character ก็คือว่า spoon put character character นี้ก็คือตัวลบนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็น number หรือว่าตัวเลขครับถ้าเป็น number หรือตัวเลข เราก็บอกว่าตรวจสอบตัว spoon ครับ ถ้า spoon contain ถ้ามัน contain ไปด้วยตัวลบ ตัวลบที่มันอยู่ด้านหน้าตัวเลข ในกรณีนี้นะครับ เราบอกว่า result vec ใช้งาน put แล้วก็ spoon clone แล้วก็ clear spoon นะครับ บอกว่า spoon clear แล้วก็ Spoon dot put number ก็คือตักตัวเลขนั้นเข้าไปเก็บอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้ว else ตัวนี้บอกว่า spoon dot put แล้วก็ put number สุดท้ายนะครับเมื่อเราจบ loop เนี่ย ก็จะมีการนำเอาตัว นะครับ value ที่อยู่ใน spoon เนี่ยเข้าไปเก็บใน vector อีกครั้งหนึ่ง ครับเมื่อมีการจบ loop โอเคนะครับ ตัวนี้อาจจะ ดูแล้วเข้าใจยากนิดนึง เราก็จะมายกตัวอย่างในการประกอบนะครับอธิบาย โอเคนะครับ ทีนี้ด้านล่างตัวนี้ผมก็จะให้มัน print ตัว result vec ออกมาเปรียบเทียบกัน แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วอันดับแรกนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างในการประกอบอธิบาย ในกรณีที่ มันเป็นบวกแบบนี้ก่อนนะครับ โดยเราจะใช้ math ตัวนี้ผมก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่น บอกว่าเอา 7 ไป ทำการบวก 25 แบบนี้นะครับบวกบวกบวกลบลบประมาณนี้ ผมก็จะ run ตัวฟังก์ชันนี้นะครับ math input นะครับ เมื่อเราเรียกใช้งานตัวนี้7บวก25บวกบวกบวกลบลบ อันดับแรกเนี่ยมันจะ print input ออกมาก่อน input ก็คือ input เนี่ยนะครับด้านบนมันจะไปตัดออกตัว เครื่องหมายที่มันอยู่ด้านหลัง ที่เป็นบวกบวกบวกลบลบด้านหลัง แล้วก็เครื่องหมาย space เนี่ยมันก็ตัดออกนะครับ มันก็จะเหลือมาให้เราเพียงแค่7บวก25 เสร็จแล้ว นะครับ เมื่อเราได้ input เข้ามาปุ๊บ เราก็จะใช้งาน for loop ในการ run input แต่ละตัวเพื่อไปเก็บในตัว vector นะครับ ใน result vector โดยเราก็จะใช้งาน spoon หรือว่าช้อนในการตัก ตัวเลขแต่ละตัวตัวเครื่องหมายแต่ละตัวเนี่ยนะครับมาเก็บ โดยนะครับวิธีการก็คือมันก็จะตรวจสอบ math ถ้าเกิดว่าเจอบวก เจอลบ เจอ number เราก็ให้ทำตามเงื่อนไขที่มันอยู่ด้านใน อันดับแรกเนี่ย input นะครับมันเจอเลข 7 มันเจอเลข 7 ตัวเลขนะครับ มันเลขตัวเลขมันก็จะมาตรวจตัวนี้ อันดับแรกเนี่ยช้อนเรายังว่างเปล่าอยู่ นะครับ ช้อนเราก็คือ ตัวนี้นะครับ spoon string new ช้อนว่างเปล่า มันก็จะมาตรวจสอบ มันเจอตัวเลขแล้ว แต่ทีนี้ มีเงื่อนไขอยู่ 2 เงื่อนไข เงื่อนไขแรกคือ ช้อนนั้นมันเก็บลบอยู่ หรือว่า อย่างอื่นนะครับ ก็คือช้อนมันว่าง เราก็เลื่อนลงมานะครับ เจอตัวเลขแล้วก็มาที่ else ช้อนมันว่างนี่ก็คือเราบอกว่าให้ spoon put number method put เนี่ยก็คือเป็นการตักนะครับ เป็นการตักช้อนขึ้น เป็นการตักตัวเลขนั้นนะครับ หมายความว่าตัวช้อนตัวนี้เราเก็บเลข 7 ไว้นะครับ ตักเลข 7 เก็บมาขึ้น เก็บขึ้นมาไว้ที่ช้อนนะเลข 7 นะครับ ถัดมาเราเจอบวก เราก็เลื่อนไป เราก็เลื่อนมานะครับ ด้านบน ด้านบนที่มันเป็นบวก ตอนนี้ในช้อนนั้นเรามีเลข 7 เงื่อนไขนี้บอกว่าถ้า spoon is empty มีเครื่องหมาย not ก็คือหมายความว่าถ้าช้อนนั้นมันไม่ได้ว่างเปล่า หรือว่ามันมีอะไรอยู่ในช้อนนะครับ เราก็จะให้ทำการ spoon.clone ไปที่ตัว result vec ก็คือ clone value ที่อยู่ภายในช้อนนั้นไปเก็บไว้ใน vector นะครับ มันก็จะ clone นะครับ value ก็คือเลข 7 เนี่ยไปเก็บไว้ในตัว vector ก็คือเราจะได้เลข 7 ออกมา เสร็จแล้ว spoon.clear ก็คือทำการ clear value ที่อยู่ในช้อนก็คือ clear เลข 7 ออกไป เสร็จแล้วมันมาเจอเลข 2 นะครับ เลข 2 ก็เหมือนเดิม มาที่ number เหมือนเดิม ตอนนี้ช้อนเราไม่ได้เก็บอะไรไว้นะครับ ช้อนเราว่างเปล่า มันก็จะบอกว่า spoon.put number ก็คือตักเลข 2 ขึ้นมา เมื่อตักเลข 2 ขึ้นมา ต่อไปเราเจอเลข 5 เมื่อเจอเลข 5 นะครับ ตอนนี้ช้อนเราเก็บเลข 2 ไว้ มันก็จะมาที่ else เหมือนเดิมครับ เพราะว่าตัว else เนี่ยหมายความว่าช้อนอาจจะว่างเปล่าหรือว่าเก็บตัวเลขไว้ ทีนี้มันก็ทำการ put number ก็คือตักเลข 5 เข้ามาอีกนะครับทีนี้ช้อนนั้นมันมีทั้งเลข 2 และก็เลข 5 เสร็จแล้วเมื่อเราบอกว่ามันจบลูปมันจบแล้ว ทีนี้ไม่มีแล้วนะครับ มันก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างที่ด้านล่างสุด ด้านล่างสุดนั้นบอกว่าทำการ put ตัว spoon ไปที่ vector result ครับ ตัวนี้ก็คือการไปเท หรือว่านำเอา value ทั้งหมดที่อยู่ภายในช้อน ที่เก็บเลข 2 กับเลข 5 เนี่ยนะครับ ไปวางไว้ที่ vector มันก็จะได้ 25 ออกมาแบบนี้ ถัดมาผมก็จะยกตัวอย่างในกรณีที่มันมีลบอยู่บ้าง ก็จะมายกตัวอย่างนะครับ ทีนี้เราจะให้มัน print line ว่างเปล่าก็คือเว้นวรรคนิดนึงขึ้นบรรทัดใหม่นะครับเลือกใช้งาน math เหมือนเดิมด้านใน สมมติว่าเป็น 7 เว้นวรรคเว้นวรรคนะครับ ลบลบลบเว้นวรรคบวกบวกลบลบเว้นวรรคเว้นวรรคลบลบ25 ลบแบบนี้ ลองรันดู เราก็จะได้ออกมานะครับเป็นตามนี้เลย มันก็จะทำการนะครับลบ space หรือว่าช่องว่างออก ช่องว่างนะครับ ลบออกทั้งหมด แล้วก็ในตัวของเครื่องหมายด้านหลังมันก็จะเอาออก มันก็จะได้ input ออกมาเป็น 7 มี 3 ลบบวกบวก 4 ลบ 25 แบบนี้ ทีนี้เมื่อได้ input มาเราก็จะมาเช็คกัน อันดับแรกนะครับเป็นเลข 7 เป็นเลข 7 มันก็จะมาที่ number นะครับ เป็นเลข 7 มันที่มาที่ number ปุ๊บ ตัวนี้ช้อนของเราเริ่มต้นเนี่ยมันว่างเปล่านะครับมันก็จะทำการ put number ตักเลข 7 เข้าไปอยู่ในช้อนก่อนตอนแรกนะครับ เสร็จแล้วมันไปเจอลบตัวที่ 2 เมื่อเจอลบ ตัวนี้ ตอนนี้นะครับช้อนของเราเนี่ยเก็บเลข 7 ไว้ มันก็จะมาเช็ค แล้ว มันก็ตรวจเงื่อนไขแรกบอกว่าถ้าช้อนมีลบอยู่ ก็ทำตามนี้ ถ้าช้อนว่างเปล่าทำตามนี้ แต่ทีนี้ช้อนเรามีเลข 7 อยู่ มันก็จะมา else ด้านล่างก็คือทำการนะครับโคลนค่า value ที่อยู่ในช้อนเนี่ยเข้าไปเก็บใน result vec มันก็จะโคลนเลข 7 ไปเก็บใน vector แล้วก็ทำการเคลียร์ช้อนนั้น นะครับ แล้วก็ทำการตัก character character ในที่นี้ก็คือตัวลบ ตักลบขึ้นมาเก็บไว้ในช้อนนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เรามีลบอยู่ในช้อน1อัน ถัดมามันไปเจอลบอีก ไปเจอลบอีก ตอนนี้เรามีลบอยู่ มันก็จะมาตรวจที่ตรงนี้นะครับ มันมาเจอลบ มันทำการ put character ก็คือ ตัก ตัวลบเนี่ยเข้าไปเก็บไว้อีก เท่ากับว่าในช้อนตอนนี้นะครับมีลบอยู่ 2 อัน เสร็จแล้วมันไปเจอลบอีก พอไปเจอลบอีกมันก็เข้าเงื่อนไขนี้อีกนะครับ เพราะช้อนเรามีประกอบไปด้วยตัวลบ มันก็ตักลบอีก ตอนนี้เรามีลบอยู่ 3 อัน เสร็จแล้วมันไปเจอบวกครับมันไปเจอบวก ช้อนมันไม่ได้ว่างเปล่า ตอนนี้ช้อนเรามี 3 ลบ มันก็ทำการนะครับ clone value ของช้อน นะครับ clone value ในช้อนนั้นก็คือ 3 ลบ ไปเก็บในเวกเตอร์ เสร็จแล้วมันก็ทำการเคลียร์ เท่ากับว่าตอนนี้ช้อนเราว่างเปล่า นะครับ แล้วมันมาเจอลบอีก ช้อนว่างเปล่านะครับ แต่ตัวนี้เงื่อนไขมันบอกว่าช้อนต้องไม่ว่างเปล่า เพราะฉะนั้นตัว บวกตัวที่2เนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรกับช้อนเลยนะครับ ช้อนนั้นว่างเปล่าอยู่ เสร็จแล้วมันไปเจอลบนะครับ เมื่อไปเจอลบปุ๊บ มันก็จะใช้เงื่อนไขเนี่ยนะครับที่ว่า spoon เนี่ย empty ก็คือว่างเปล่า นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปเจอบวกแล้วเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ มันมาเจอตัวนี้นะครับ เจอลบ แล้วถ้าเกิดช้อนว่างเปล่าให้ทำการ put character เข้าไป ก็คือตักตัวลบนั้นเข้าไป ตอนนี้เท่ากับว่าตัวลบนะครับในช้อนนั้นเรามีลบ เสร็จแล้ว มันก็มาเจอตัวนี้อีกเงื่อนไขนี้อีกนะครับ ในช้อนมีลบมันก็ตักลบไปเรื่อยๆ ตักไปจน4ลบ แล้วมันมาเจอตัวเลข เมื่อมาเจอตัวเลขมันก็จะเข้าเงื่อนไขนี้ ในช้อนนี้มีลบอยู่ 4 ตัว เงื่อนไขนี้ก็คือทำการ clone value ในช้อนก็คือสีลบนั้นไปเก็บไว้ในเวกเตอร์ และทำการเคลียร์ แล้วทำการ put number ตักเลข2นะครับ พอตักเลข 2 ปุ๊บ มันมาเจอ 5 มันก็จะเข้า loop นี้นะครับ loop else นี่ก็คือในช้อนมีตัวเลขอยู่เลข 2 อยู่ทำการ put เลข 5 เข้าไป ในช้อนนั้นมี 25 เสร็จแล้วมาที่ loop สุดท้ายก็คือทำการ put ค่า value ทั้งหมดก็คือ 25 ไปในเวกเตอร์ ถัดมามาดูตัวอย่างที่ 3 ผมก็จะทำการเว้นวรรคนิดนึง ใช้งาน math ใช้งาน math ใช้งาน math ผมก็จะใส่นะครับตรงนี้เป็นสมมติว่าเป็นลบ9บวก5เรากด run มันก็จะได้ออกมานะครับ ในส่วนของ input นั้นเหมือนเดิมลบ9บวก5ทีนี้ในตัวของ vector อันดับแรกนั้นมันไปเจอลบก่อนนะครับมันไปเจอลบตัวนี้ ทีนี้ช้อนเรามันว่างเปล่าอยู่ มันทำการ put ตัวลบนั้นไปเก็บในช้อนนะครับ เสร็จแล้วมันไปเจอเลข 9 ก็เข้าเงื่อนไขนี้ ในช้อนมีลบทำการโคลนลบนั้นไปไว้ในเวกเตอร์ มันก็จะได้นะครับลบมาไว้ในเวกเตอร์ เสร็จแล้วทำการเคลียร์ช้อน put number ก็คือตักเลข 9 ขึ้นมาไว้ในช้อน แล้วมันไปเจอบวกนะครับ ตอนนี้ช้อนมีเลข 9 ก็ทำการโคลนเลข 9 นั้นไปเก็บในเวกเตอร์ แล้วก็เคลียร์ช้อน เสร็จแล้วมาเจอเลข 5 เคลียร์ช้อนมันก็ทำการนะครับ มาที่ด้านล่างก็คือ else put number ตักเลข 5 ตักเลข 5 เสร็จหมด loop นะครับ หมด loop ก็คือ เอาเลข 5 นั้นไปเทไว้ในเวกเตอร์ ก็คือได้ 5 ออกมา